บื้องหลังน้องแก้มเต้นกับพี่คิวเท
พี่ว่ากี่ take
รอบนี้พี่ขอแค่2 take พอ
อู้รอบที่แล้วกี่ take พี่แคท
ประมาณ 3-4 แต่รอบนี้พี่เชื่อว่าไม่เกิน2ดีไม่ดี take เดียวผ่าน
แล้วรอบนี้พี่แคทจะเต้นด้วยไหมครับ
ไม่เต้นมันเกินวัยแม่แล้วปล่อยแม่เถอะ
โอเค
take ที่1เริ่มค่ะ
พี่แคทยืนตรงนี้ค่ะพี่แคท
สวยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยพี่แคทวันนี้ลูกสาวพี่แคทน่ารักมากอ่ะ
สวยเนาะสวยเหมือนแม่เนาะ
อุ้ย สวยเหมือนแม่ไปอีก
อย่าบอกนะว่า take เดียวผ่าน
มอนได้ไหมนะ
คือพี่เขาขออีก1 take ค่ะแต่พูดถึงว่า take เดียวผ่านละสำหรับแม่นะ take ที่2ค่ะ
พี่แคทโยกตาม
เย้ take ที่2ผ่านเลยเรียบร้อยที่จริงผ่านตั้งแต่ take แรกค่ะแต่ว่าพี่เขาขอน้องแก้มอีก take หนึ่ง
พี่ซิมเป็นไงบ้างพี่
ทีมเล็บอีกแล้ว
ชอบไหมครับ
ชอบมากเลยอ่ะ ใครเป็นคนคิดท่าเต้นอ่ะดีมากเลย
แก ทีมเลิฟอีกแล้ว
สุดยอดแม่โดนเส้นมากแม่ชอบมาก
คุณแม่เหรอครับทำไมคุณแม่หน้าเด็กจังอ่ะ
ค่ะ
ไอ้เรานึกว่าพี่น้องกัน
เฮ้ยน้องน่ารักมากเลยไปดูต่อที่ช่องน้องแก้มนะคะ